เดี๋ยววันนี้นะคะลิต้าจะมาจับเวลาค่ะ จับเวลาอาตูนะคะ ซึ่งเป็นมือโปรของเราเป็นมือทองประกอบถ้วยรางวัลที่เก่งที่สุดในร้านอลิตาเลยนะคะ ว่าเขาใช้เวลาในการประกอบถ้วยหนึ่งใบเนี่ยเขาใช้นานแค่ไหนนะคะอาตูพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง จับเวลา ตื่นเต้นเลยอ่ะ ดูซิว่าอาตูของเรานะคะ จะใช้เวลานานแค่ไหน เก้าวินาทีแล้วนะคะสิบแล้วนะคะ โอ้โห เร็วเร็วเร็วเสียตู <laughs> จะถึงยี่สิบวิแล้วเร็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 วสิ
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้ยมือสั่น
โอ้ยน็อตน็อตน็อต
เร็ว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 ไม่ได้กดดันนะคะ อันนี้เขา จะสามสิบวิแล้วตูเร็วเร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โชว์เลย เร็วเร็วสิ
เสร็จแล้ว
สี่สิบเอ็ดวินาทีห้าสิบเออเดี๋ยวก่อนนะสี่สิบเอ็ดวินาทีค่ะ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง วินาทีนะคะ โอ้โห วันหนึ่งอาตุประกอบถ้วยนี่เยอะสุดเนี่ยกี่ใบ
สามร้อยกว่าไป
ยอดไปเลยสามร้อยกว่าใบ ถ้าสมมติว่าใครนะคะ สั่งถ้วยรางวัลสามร้อยใบนะคะ เราสามารถผลิตได้เลยภายในหนึ่งวันนะคะหนึ่งวันสามร้อยใบแทนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย